อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับก็ ผมนายฟาอิดรอยิงนะครับผม ก็วันนี้นะผมผมก็จะมา พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ การปกปิดเอารัตนะครับผม ใช่ครับก็ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะผมทุกคนอาจจะคิดว่าการปกปิดเอารัตเนี่ยเป็นสิ่งที่ แค่ปกปิดร่างกายของเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยเออเห็น คอนะเป็นเอารัตของผู้หญิงนะเห็นเข่านะเป็นเอารัตของผู้ชายนะ เป็นต้นนะผมแต่จริงๆแล้วการปกปิดเอารัตเนี่ยมันมีหลายแขนงก็มันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนมากเหมือนกันครับผมกับอิสลามครับผม ละละเอียดอ่อนยังไง ไม่ใช่ละเอียดอ่อนหรอกครับเป็นสิ่งที่แบบ มันมีมากกว่าร่างกายของเราครับผมการปกปิดเอารัตครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเราจะมาพูดถึงการปกปิดเอารัตมีอะไรบ้างครับผม อ่าการปกปิดเอารัตคน เอ่อการปกปิดเอารัตนะผมก่อนหนึ่งครับการปกปิดเอารัตของร่างกายครับผม การปกปิดเอารัตของร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันครับผมตามที่ซูเราะห์อันนูรอายะห์ที่สามสิบเอ็ดนะครับผมได้ กล่าวไว้นะผมผมขอพูดถึงความหมายนะผมจำภาษาอาหรับไม่ได้นะครับก็โอ้บรรดามุมินทั้งหลาย จงลดสายตาและเอารัตของร่างกายและไม่เปิดเผยเครื่องประดับ ยกเว้นที่เราเปิดได้สามีครอบครัวครับผมโต๊ะทัวร์นะครับผมก็คนที่ไม่ได้กลิ่นของสวรรค์เนี่ยคือคนที่มีผมเหมือนอูฐครับผมของเรานะนี่ฮอตดีนอนดูอากาศดูอ่าตัดเลยก็อ่านี่ของของร่างกายนะครับผมแล้วก็ สอนเนี่ยตอนอาบน้ำนะผมตอนอาบน้ำนะห้ามให้ใครดูเด็ดขาดมันคือเอารัตเหมือนกันใช่ครับ แล้วก็สามเนี่ยอุจจาระหรือว่าปัสสาวะเนี่ยก็ถือว่าเป็นเอารัตเหมือนกันนะครับผมเป็นสิ่งที่เราไม่ควรให้คนอื่นเนี่ยได้รู้หรือก็ได้ได้ได้เห็นนะครับแล้วก็สี่ครับผมความลับระหว่างสามีภรรยาครับผม ใช่ครับมันเป็นสิ่งที่เขาสองคนควรรู้ไม่เอ่อถ้า ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือว่าภรรยานะครับผมได้เล่าความลับของกันและกันเนี่ยถือว่าเป็นบาปเหมือนกันเป็นบาปหนักเหมือนกันครับผม แล้วก็ห้านะครับการซะกาตบริจาคผมก็เป็นความลับให้แก่เราครับผมให้เรารู้ว่าเรากับพระองค์เท่านั้นนะครับผมในการเราบริจาคเนี่ย ครับผม ก็หกเนี่ยเราแบบไปเร็วๆนะฮะหกนะฮะการที่ฝันร้ายนะผมเราไม่ควรเล่าให้ใครฟังเหมือนกันครับผม ว่า เออเราไม่ไม่ควรเล่าให้ใครฟังเหมือนกันนะเพราะว่าอาจจะเป็น อ่าใช่แต่ว่าคำว่าฝันร้ายเนี่ยเราไม่ควรเล่าไปให้ใครฟังครับผมแล้วก็หะดีษเนี่ยก็มีบอกว่าถ้าเราฝันดีเนี่ยถ้าคนอ่าจะมีคำถามว่าถ้าฝันดีอะสามารถเล่าคนอื่นได้ไหมแต่หะดีษบอกว่าถ้าเราไปฝันดีเนี่ยมันเป็นสิ่งดีๆที่มาจากพระองค์ครับผมก็สามารถบอกคนอื่นได้นะฮะแต่ว่าส่วนแล้วก็เจ็ดเนี่ย ปกปิดการหลอกหลอน จากชัยฏอนครับผม ใช่ครับ มันจะมีหะดีษหนึ่งบอกว่า อิซ อิซลาฟีบัชชัยฏอนุบิอะฮัดิกุม ฟีมานามิฮิฟะลายูฮะดิษบิฮิ นัสซะถ้าผม อ่า อ่านผิดหรือว่าอะไรขออภัยด้วยครับผม ก็หมายหมายความว่าเมื่อชัยฏอนหลอกหลอกหลอนผู้ใดในเวลานอนก็จงอย่าเล่า ให้ใครคนอื่นฟัง นะครับผมใช่ก็ประมาณนี้แล้วก็ ครับผมก็เรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยาก อ่า ฝากถึงพี่น้องทุกคนนะอ่า บาปที่ไม่ถูกให้อภัยเนี่ยคือบาปแล้วทำการทำบาปแบบเปิดเผยนะผมเราจะไม่ให้อภัยครับผม แล้วก็ คนที่ชอบเปิดเผยบาปคนอื่นฮะเราก็จะสาปแช่งด้วยเช่นกันครับผม ถ้าสิ่งที่เขาเคยทำเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่เขาเคยทำเราก็ไม่ควรเล่าให้เราก็ไม่ควรมาขุดหรือว่ามาแซะเขานะผมก็จะทำร้ายจิตใจเขาแล้วก็จะอาจทำให้เขาเนี่ยsedih hatiได้นะครับก็ผมเนี่ยอยากยกหะดีษหนึ่งครับผมเกี่ยวกับ เราเป็นความลับนี่แหละครับก็วะมันซะตรอมุสลิมันซะตรอฮุลลอฮ์ฟิลดุนยาวัลอาคิเราะห์ ผู้ใดที่ปกปิดความอับอายของมุสลิม อัลลอฮ์จะทรงปกปิดความอับอายของเขาทั้งโลกนี้และก็อาคิเราะห์ด้วยครับผม รอวาฮุลมุสลิมนะฮะใช่ครับก็อยากฝากทุกคนว่า เราถ้าเจออะไรสิ่งที่เขาทำไม่ดีเราควรปกปิดให้กับเขานะครับแล้วก็อัลลอฮ์ก็ทรงจะปกปิดความลับของเราด้วยเช่นกันครับผม ก็ผมก็ขออนุญาตพูดเพียงเท่านี้ผมก็นี่ก็จะห้านาทีแล้วครับผมก็วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ถ้าพูดผิด อย่างเยี่ยงใดนะครับผมก็ขออภัยด้วยครับผม